สวัสดีครับพ่อไข่มุกครับ
สวัสดีครับ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อไข่มุกครับ ก็คือมาตามแนวทางความฝันของพ่อไข่มุก ในงวดของวันที่ 1 ตุลาคม 67 ครับท่านผู้ชม ในงวดที่ผ่านมาพ่อไข่มุกก็ไม่ได้เล่าความฝันเนาะ
ครับ
ครับ ก็คือสาเหตุจากไม่ได้ฝันอะไรใช่ไหมพี่
ครับบ่ได้ฝันมันจับใจความบ่ได้เลยครับ
อ๋อก็เลยบ่ได้เว้าให้ FC เพิ่นฟังเนาะ
ครับ
ครับ อีกอย่างก็พูดถึงว่าความฝันถ้าเฮามันบ่ชัดเจนเฮาก็บ่รู้สิเว้าอีหยังเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับครับอันนี้ผมก็เข้าใจอยู่
ครับ
ครับ ในรอบนี้ครับพ่อไข่มุกก็บอกว่าฝันแล้วเนาะ
ฝันเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเฮามาฟังเบิ่งความฝันของพ่อไข่มุกนำกันครับท่านผู้ชมว่าฝันว่าจังใดแล้วก็เห็นเหตุการณ์ในความฝันเห็นหยังแน่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็อากาศดีเนาะพี่เนาะ
ครับครึ้ม
ครับ ก็คือมื้อนี้นี่ดีกว่าซุมื้อคือมื้อวานนี่ฝนตก
ครับฝนตก
ครับตกอย่างหนักเลยครับแถวบ้านผมครับอำเภอภูสิงห์ครับ แต่มื้อนี้ฝนบ่ทันตกเนี่ยครับ อากาศก็ครึมๆตลอดเนาะ
ครับ
ครับก็ถือว่าปลอดโปร่งแต่บ่แน่อาจสิมามื้อแลงก็ได้ฝนเนาะพี่เนาะครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้พ่อไข่มุกเว้าความฝันให้
ปลอดโปร่ง ครับ
FC เพิ่นฟังแหน่เนาะครับว่าพี่ฝันว่าจังใดเนาะครับ
ครับ
ความฝันนี่พี่ฝันผ่านมาได้จักมื้อ
ได้4 มื้อแล้วครับ
4มื้อแล้วเนาะพี่
ครับ4 มื้อแล้ว
ครับโอเคครับเริ่มเว้าเลยครับพี่
ก็อันผมฝันนั่นฝันว่าพ่อบ่สบาย แล้วได้เข้าโรงพยาบาลไหมครับ เข้าโรงพยาบาลพอไปฮอดโรงพยาบาลนี่ อันอีหยังนะคือพยาบาลหมอเขานะครับ
ครับครับ
อุ้มพ่อนั่นใส่รถเข็นเข็นไปเลยครับ
ครับ
เข็นไปนี่ เข็นไปขึ้นไปชั้น 3ครับ ไปอยู่ในเตียงนะไปอยู่ในเตียงบัดนี้ญาติพี่น้องครับ ไปกันหุมเต็มเลยเด้อครับ
ครับ
เต็มโต๊ะไปเบิ่งพ่อนะแต่ว่าแนมเบิ่งพ่อนั่นก็คือสิบ่เป็นหยังแหม
ครับ
ก็คือจังเราสบายดีปกติคือจังเห็นซุมื้อนะครับ
อ๋อ
เราก็บ่เป็นหยังเด้
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังยิ้มเราก็ยังหัวคือปกติบัดนี้ผมก็เลย สังเกตเบิ่งอ้อมนั่นนะครับ
ครับ
รอบเตียงรอบหยังนั่นที่ผมเห็นนั่นก็คือว่าเตียงนั้นเป็นเตียงเลขหมายเลข9ครับ ครับ แล้วเขาความฝันผมนี่มันก็มีแค่ซ้ำนี่แหละครับ
อ๋อ คือพ่อไข่มุกนี่ฝันว่าพ่อของตะของบ่สบาย
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าโรงพยาบาล
ครับ
ครับ แต่โรงพยาบาลนี่บ่รู้บ่ว่าโรงพยาบาลไสครับพี่ในความฝัน
โรงพยาบาลตอนแรกบ่รู้เลยครับว่าโรงพยาบาลใด
อ๋อครับครับก็คือได้ความฝันบ่รู้ว่าเป็นโรงพยาบาลใดแต่ได้พาพ่อไปโรงพยาบาล
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ในเหตุการณ์ความฝันเนี่ยคือหมอเพิ่นมารับพ่อแล้วก็อุ้มใส่รถเข็น
ครับ
ครับ เข็นขึ้นไปชั้น3
ชั้น 3ครับ
ครับ แล้วก็เอาไปนอนอยู่เตียง
ครับ
เตียงนี้พี่จำได้ว่าเป็นเตียงหมายเลข9
9ครับอยู่เทิงหัว
9ตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
อ๋อ ครับครับ แล้วก็เหตุการณ์ในความฝันคือมีญาติพี่น้องนี่ไปให้กำลังใจ
ครับเต็มเลย
พ่อ ครับและที่แปลกกว่านั้นคือพ่อเนี่ยในความฝันเนี่ยคือเพิ่นบ่ได้เจ็บป่วย
บ่ครับก็
เพิ่นนอนเว้ากับญาติพี่น้องแบบ
ปกติครับครับธรรมดานะ
สบายใจ ปกติ ครับครับ คือพ่อไข่มุกก็ฝันประมาณนี้
ครับ
ครับแต่แปลว่าเห็นตัวเลขคือเลขเก้า
เลขเก้าครับ
ตัวเดียวแล้วทีนี้เฮาสิจับตัวใดมาใส่แค่นั้นแหละเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวให้พ่อไข่มุกตีตัวเลขเนาะครับพี่นี่ครับ
ครับ
ครับเอาตามความเข้าใจของพี่ครับแล้วก็ พี่คิดว่าความฝันนี่พี่สิตีตัวเลขได้เป็นตัวใดก็ลองเว้าให้ท่านผู้ชมฟังเบิ่งเนาะครับ
ครับ
ครับผม
ผมก็สิตีสั้น3ก็คือเลข3แล้วก็ไปบวกกับเตียงนะครับ
ครับ
ผมก็สิตีเป็น39ไปเลย
ครับ
39ก่อนระวัง36แล้วก็สิตีใส่อายุพ่อ
อืม ครับ
แล้วก็พศเกิดพ่อเพราะว่าผู้เฒ่าสมัยแต่ก่อนนี่ เขาบ่ได้ลงหน้าว่าเกิดวันที่เท่าใดนะครับเดือนเท่าใด
ครับครับ
ที่เห็นนี่ที่ว่าผมอยู่ประจำก็คือว่าผมรู้จักแต่พศเกิดนะ
อ๋อ
ครับ
ครับครับ
ก็ตามนี่แหละครับตาม ที่ผมตีไว้ให้นี่ครับ
ครับก็คือพ่ออายุ78ปี
ครับ
ครับเกิดพศ2489
ครับ
2489ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็หมายเลขเตียงหมายเลข9ครับพ่อไข่มุกก็เลยเอา3ครับก็คือในความฝันเนี่ยครับเข็นขึ้นไปชั้น3
ครับ
ครับก็คือไปพักฟื้นอยู่ที่ชั้น 3ครับก็เลยเอาเลข3มาใส่กับเลข9 เป็น39ให้ระวังเลข6 สลับเลข9ก็จะเป็น36ด้วย
ครับ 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 ครับ
อ๋อครับขอเบิ่งมอๆนะครับ
ครับ
คือตัวนี้เนาะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ครับ ตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อไข่มุกครับ ที่แรกกำลังเฮ็ดคลิปอยู่ที่แรกอากาศ อยู่ลมๆดีเนาะ
ครับ
สักพักหนึ่งครับเฮ็ดคลิปเสร็จแดดมาเลยครับ
แดดครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวบ่เป็นหยังเนาะพี่เนาะครับแล้ว
ครับ
เที่ยนี้เห็นบอกว่ามื้อวานนี่แม่นบ่พี่
ครับ
พ่อเข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลอีหลีครับ
อันนี้คือเหตุการณ์จริง
เหตุการณ์จริงเลยครับ
ไอ้พ่อพี่เป็นหยังครับ
อัน ตอนแรกอะยามมื้อคืนนะครับประมาณ5 ทุ่มกว่านี่ เราหันใจบ่ออก
อืม
เราหันใจบ่ออกครับเราว่า บ่ไหวแล้วเราว่า
ครับ
หันใจบ่ออกเราว่าพาไปหาหมอแน่เราว่า
ครับ
ตอนแรกอุ้มเราออกมานั่งข้างนอกนะครับเหงื่อเรานี่แตกเต็มโตเลยครับ แตกเต็มโตบ่ทีนี้ผมก็เลยวิ่งแล่นไปเอารถปิกอัพน้องจอยนี่แหละ
อืม ครับ
ไอ้ ขับไปส่งอยู่โรงพยาบาลภูสิงห์โรงพยาบาลภูสิงห์ให้ยาแล้วเราว่าเราเป็นไอ้ หัวใจขาดเลือดคือจังโรคหัวใจความดันเรานำนะครับผู้เฒ่าเนาะ
ครับครับ
บัดทีนี้ก็เลยหมอก็เลยให้ยาที่ว่าให้ อันนั้นเลือดให้นะลิ่มยังเพิ่นนะครับ
ครับ
เราว่าจังใดก็ต้องเข้าส่งเข้าศรีสะเกษครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังบ่ทันได้ไปตอนนี้ก็คือว่าเราอะอยู่ศรีสะเกษแล้วครับ อยู่ศรีสะเกษน้องจอยไปเฝ้าอยู่เพราะว่าผมก็สิไปเปลี่ยนกับน้องจอยมื้ออื่นผมสิไปเฝ้าเรามื้ออื่นครับ
อ๋อ ครับ อ๋ออันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริงเลยครับ
ครับครับแล้วอาการเป็นจั่งใดครับอ่า
อาการก็ ยังหนักอยู่ครับก็คือว่าเพ้อบ่ได้นะเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่ว่าหัวใจสิ หยุด ฉับพลันตลอดนะ
อ๋อ
สิหยุดตลอดนะ
ครับครับ
ครับ
อืม
ก็น่าเป็นห่วงอยู่ความดันก็ยังสูงอยู่ครับตอนนี้
แปลว่าพี่ก็ฝันตรงอยู่เดะเนาะพี่เนาะ
ครับ
ฝันว่าพ่อสิเข้าโรงบาลก็เพิ่นก็เข้าโรงบาล
ครับ
ครับ
ผมก็เอะใจเลยเด้
อันครับ
เอะใจตั้งแต่แรกแล้วผมว่าเอ้าคือฝันแบบนี้นะผมว่าอย่าให้เป็นอีหลีเด้อผมว่าแล้ว ผมก็บ่คิดกันได้ว่าสิเป็นอีหลีแบบนี้นะครับ
ครับ อันนี้ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ขอให้พ่อของพ่อไข่มุกหายจากอาการป่วยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับมื้ออื่นพี่สิไปเดินทางไปโรงพยาบาลที่ตัวจังหวัดเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าไปเปลี่ยนกับน้องจอยให้น้องจอยกลับมา
ครับ อ๋อก็คือน้องจอยก็เป็นน้องสาวของพ่อไข่มุกครับท่านผู้ชมก็คือ เป็นพี่น้องกัน
ครับ
ครับก็สับเปลี่ยนกันไปดูแลพ่อเนาะ
สับเปลี่ยน ครับ
ครับครับ ก็โอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับขอให้พ่อพี่หายไวๆเนาะ
ครับ
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันเนาะครับพ่อไข่มุกก็เลย ตีตัวเลขให้มาเนาะครับท่านผู้ชม จากความฝันก็มี39ให้ระวัง36แล้วก็อายุของพ่อก็คือ78ปี
ครับ
ครับ เกิดพ.ศ. 2489
ครับ
ครับก็เอาประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ครับท่านผู้ชมครับผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อไข่มุกเล่ามาก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ขอให้มีโชคแล้วก็มีแต่ความสุขเงินไหลนองทองไหลมากันทุกคนทุกท่านครับแล้วก็ขอบคุณพ่อไข่มุกด้วยที่มาแบ่งปันแนวทางเล่าความฝันให้ได้ รับชมรับฟังเนาะพี่เนาะครับขอบคุณพ่อไข่มุกหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ